อ่ะสวัสดีครับผม
ครับ
ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล เป็นการโคจรมาเจอกันเป็นภาคที่สอง
ครับ
แบบไม่ต้องยกคู่เลย จากครั้งที่แล้วที่สตูล
ครับ
วันนั้นเราคว้าชัยมา ยังไงบ้างน้องรอบนี้ได้ข่าวว่าน้ำหนักขึ้นมาหนึ่งปอนด์จากครั้งก่อน
ครับก็ไม่ได้มีปัญหาครับ
มีปัญหานะรอบที่แล้วเราต่อยร้อยยี่หก
ครับ
รอบนี้ต่อยร้อยยี่สิบเจ็ดกลางวันก็ไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
เจอกับวิน
ครับ
ลูกไหนที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกกังวลบ้างภาคนี้
ก็ไม่น่าจะมีครับก็มีลูกเดินอย่างเดียว
ลูกเดินอย่างเดียว แล้วครั้งก่อนเนี่ยสามยกนี่ดูสนุกเลย
ครับ
ยกสี่เนี่ยนั้นเราไปทำอะไรให้เขาเนี่ย
ศอกครับเข้าศอก
ศอกเขานี่ก็แกว่งไปเลย
ครับ
แล้วทำให้เราชกง่ายเลย
ครับ
แล้วไฟต์นี้มีอะไรมาเป็นทีเด็ดบ้าง นอกจากศอกแล้ว
มีหมัดมีศอกครับ
อืม เรานี่หลังๆนี่หนักนะ
ครับ
ก็เห็นนี่ต่อยคู่ต่อสู้นับต่อยคู่ต่อสู้มีอาการนี่ก็หลาย ๆ คนนะ
ครับ
ยังไงบ้างสถิติฟอร์มสวยหรูเลย
ครับก็ไฟเจ็ดไฟครับ
หกไฟต์เจ็ดไฟต์ตั้งแต่บุรีรัมย์มาเลย
ครับก่อนบุรีรัมย์ก่อน
ไม่ ความบุรีรัมย์ก็ยังไม่แพ้ใคร
บุรีรัมย์ ไฟหนึ่งครับบุรีรัมย์
อืม บุรีรัมย์นั้นชนะใคร
ชนะยอดมีชัยครับ
ยอดมีชัย เกียรติจำรูน อืม ก็ถือว่าผลงานต่อเนื่องเลย แล้วก็มาชนะเจ้ายอดสุริยา
ครับ
ที่ลุมพินีวันนั้นนี่มาต่อยน็อกสุดท้ายเลย
ครับ
แล้วก็มาชนะวินห้าไฟต์หลังสุดนี่คือไม่แพ้ใครเลย
ครับชนะหมดครับ
ชนะหมดเลย รอบนี้ร้อยยี่สิบเจ็ด
เจ็ด
กังวลไหม
ไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหา
ไม่น่ามีปัญหาอืม
ครับ
แล้วก็เจอคู่ปรับเก่าที่อาจจะพอรู้ทางกันบ้างแล้วแหละ
ครับ
แล้วรอบนี้นี่มองว่าวินก็จะมารูปแบบไหน พอจะเดาออกไหม
ผมว่าเขามาน่าจะมาเดินมา
มาเดินใส่เรา
เดินใส่ครับ
ไฟต์นี้เขามั่นใจนะ
เออ แต่เขามั่นใจว่าเขาจะพร้อมแก้มือเรานะ
ครับ
แล้วเรายังไงบ้างไว้นี่
ผมก็มั่นใจครับ
มั่นใจว่าจะย้ำชัย
ครับ
อืมร้อยยิบเจ็ดไม่มีปัญหา
ครับ
อยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรเนี่ยคู่ปั้มคู่ซ้อมเนี่ยเราเลือกใคร
ก็มีหลายๆคนครับ มีเพชรดำมีหลายๆคนครับ
หลายหลายคนเลย หลังหลังนี้กลับมาครบแล้ว
ครับ
มี วิวด้วย หลาย ๆ คนเนี่ยแล้วก็มีพี่ๆหลายๆคนกลับมาเยอะเลย
ครับ
อายุอานามเท่าไหร่น้องปีนี้
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่จังหวัดจังหวัดสตูล
ครับ
น้ำหนักปล่อยๆหกสิบเอ็ดกิโล
หกสิบเอ็ดครับ
อ่ะ ฝากแฟนคลับเราหน่อยอาทิตย์นี้
ฝากพี่น้องชาวสตูลฝากแฟนคลับที่เป็นกำลังใจผมด้วยครับ ผมจะทำเต็มที่ครับ จะย้ำชัยอีกครั้งครับ
คืนนี้ย้ำชัยอีกครั้งแน่นอน แล้วก็รักษาสถิติของเราด้วยกี่ไฟต์ละย้ำอีกที
ครับ หกไฟต์น่าจะหกไฟต์ครับ
หกไฟต์นี่มีแน่นอนไม่แพ้ใคร ไฟต์นี้จะทำได้หรือเปล่านี่ คือหกไฟต์นี่รวมรวมกันทุกที่ บุรีรัมย์สตูลแล้วก็ลุมพินี
ครับ
ช่องเจ็ดอ่ะ
ช่องเจ็ดไฟต์หนึ่งครับ
ช่องเจ็ดไฟต์หนึ่งชนะใครไปได้ช่องเจ็ด
วันเสน่ห์ครับ
พรเสน่ห์ก็ถือว่าชนะทั่วเลย
ครับ
ไม่แพ้ใครเลยอ่ะยังมั่นใจว่าจะย้ำชัยได้ โอเคน้องขอบคุณมาก